สวัสดีครับ วันนี้พบเกมบริกับผมครับ Mr.K วันนี้ครับกาชาครับกาชาฉลอง 6 ปีครับในตู้ที่ 2 ครับได้มานะครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะเปิดกาชากัน ซึ่ง ID นี้ครับ ID นี้ที่เห็นอยู่นั้นเป็น ID ของน้องในกลุ่มนะครับ นี่เป็น ID ของน้องในกลุ่มนะ เขาให้ผมมาเปิดกาชาให้นะครับ ซึ่ง ID นี้รู้สึกว่าจะเป็น ID ของผู้เล่นใหม่แบบว่าใหม่จ๋าๆนะ เพราะฉะนั้นครับการเปิดกาชาในครั้งนี้นั้น ถ้าหากได้ตัวละครในตู้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามครับ ถือว่าแจ่มทั้งหมดนะครับ เพราะ ID นี้คือ ID ใหม่เนาะ ส่วน ID ผมนะครับ ID ผม ID หลักของผมเนี่ย ผมน่าจะเปิดกาชาอัดคลิปเนี่ยลงไปประมาณวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนะครับ รอชมกันได้เลย แต่วันนี้เป็น ID ของน้องในกลุ่มก่อนเนาะ ซึ่งตัวละครครับที่เขาอยากได้มากๆ หน้าตู้ก็คือปู่ยามะ ซึ่งคิดถูกแล้ว เพราะปู่ยามะนั้นคือเทพเจ้าคนใหม่แห่ง PVP นะครับ ส่วนหลังตู้ครับหลังตู้นั้นเขาอยากได้ ชินจิแล้วก็กริมจอครับนั่นก็คิดถูกแล้วครับ ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่ไม่เคยมีนะครับ ผมแนะนำเลยครับว่าหน้าตู้นั้นให้ตั้งเป้าหาปู่ยามะ แล้วก็พวกเคียวราคุอุคิทาเกะนะครับ ส่วนหลังตู้นั้นให้ตั้งเป้าหากริมจอแล้วก็ชินจินะครับ นี่คือตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆในตู้นี้เนาะส่วนนอกนั้นก็ถือว่าถ้าหากได้มาก็ถือว่าดีทั้งหมดนะครับ เพราะทั้งหมดนี้คือตัวละครของนิยายทั้งหมดนะครับ แล้วรู้สึกว่าในคลิปที่ผมรีวิวกาชาครั้งก่อนผมพูดผิดใช่ไหม ตรงค่าพลังโจมตีของปู่เนี่ย มัน 796 แต่ผมพูดไปว่า 769 6 กับ 9 มันก็เหมือนกันเนาะมันมองกลับกันได้เนาะ <laughs> พูดผิดซะงั้นแหละ โอเคมาเปิดกาชาครับ ซึ่งผมจะเปิดกาชาทั้งหมดก็คือ 3,000 เพชรนะครับ เปิด 3,000 เพชรนะวันนี้ เริ่มจากกาชาฟรีครับ กาชาฟรีแบบซิงเกิลกันก่อน กาชาฟรีซิงเกิล อยากจะเห็นเหมือนกันแหละว่าภาษาไทยครับที่เป็นคำออกมาของปู่ของเคราคุของอุกิทาเกะเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะ ปกติผมจะเล่นภาษาอังกฤษของเซิร์ฟเวอร์ global นะครับ มา ของจริงครับเริ่มจากกาชา multi แรกครับฟรี ไปลุยกันเลยครับ รุ่งมานิยายมากาชานี้มีลอกนอก rate ด้วยนะครับ มารุ่งมานิยายมารุ่งมาครั้งแรกมารุ่งรุ่งรุ่ง ไม่น่ามั้ง ไปเสร็จ โอเคโอเค ครั้งแรกอาจจะเป็นแค่การ warm เฉยๆนะครับ เพราะมันกาชาฟรีเนาะ ไม่เป็นไร กาชาฟรี กาชาฟรีช่างมันครับเรามาของจริงก็คือกาชาเสียเพชรนะครับครั้งที่2ขึ้นไปนี่แหละของจริงแบบจริงๆจริงๆคำพูดของปู่ก็คือหมัดแห่งความเที่ยงตรง คือปู่นั้นเหมือนไซตามะมากๆนะครับและคำพูดก็โคตรจะไซตามะเลย <laughs> ฮีโร่มากๆปู่เนี่ยเคียราคุก็คือสนุกในกำมือ อุกิทาเกะก็คือหนทางสู่แสงสว่างนะครับ มาครั้งที่2จัดไปรุ่งจงมานิยายจงมาในตู้จงมารุ่งมา รุ่ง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 มารุ่งรุ่งรุ่งไปเสร็จ โอเคครับครับ มาเลยปู่ยามานิยายมา
視界が強敵用で挽回が
เปิดเบื้องต้น
してほんま。
ชินจิชินจิใช่ไหมชินจิ เย้ชินจิครับมาเลยครับตัวแรกครับชินจิตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆในกาชานะครับหลังตู้เนาะ ชินจิมาแล้ว อีกตัวไหม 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 รุ่งนะมา รุ่ง โอเค skip นะครับ ครั้งที่อะไรนะ2สิใช่ไหม2ชินจิครับมาเลยครับค่อนข้างจะคุ้มมากๆครับ ชินจิมาแล้ว ก็เป็นหลังตู้ที่ค่อนข้างจะเก่งนะครับชินจิเนี่ย ต่อไปครับ ครั้งที่3นะครับไป นิยายมา หน้าตู้มาปูยามะมาเทพเจ้าแห่งพีโอ้โหตัวเดียวเหรอ <laughs> ไปแล้ว เนี่ยเวลาผีเสื้อออกมาตัวเดียวเนี่ยให้ทำใจไว้นะครับว่ามันจะไม่ออกแน่ๆเนี่ย <laughs> ผีเสื้อมาตัวเดียวเนี่ยคือแบบทำใจได้เลยอะ ครั้งที่4ครับต่อไปรุ้งจงมานิยายจงมาหน้าตู้จงมามา รุ้งรุ้งรุ้งมา รุ้งมารุ้ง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 มารุ้งปูยามะนิยายมา เคปาจิ เคปาจิโอเคเคปาจิเคปาจิได้มาถือว่าแจ่มมากๆนะครับเพราะเคปาจินั้นก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ฟาร์มน้ำหอมสีฟ้านะครับ ฟาร์มน้ำหอมสีฟ้าเนี่ยตอนนี้ก็จะมีเคปาจิแล้วก็อูริวซึ่ง2ตัวเนี้ยมันคือตัวละครของนิยายทั้งคู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่หายากอยู่นะเคปาจิเนี่ยได้มาถือว่าคุ้มมากๆนะครับ skip เคปาจิโอเคก็ถือว่าแจ่มนะครั้งที่4เคปาจิมานะครับ คือฟ้าน้ำหอมสีฟ้าเนี่ยมันเป็นสีที่ทำไมเคแลบถึงออกมาเป็นนิยายทั้งสองตัวก็ไม่รู้อ่ะ เคปจิก็นิยายอูริวก็นิยายอ่ะมันถือว่าเป็นสีที่หาตัวละครยากมากๆนะครับ สีฟ้าเนี่ย ครั้งที่5ครับ หน้าตู้นะคิราคุอูคิตาเกะปู่ยามะนิยายมารุงมา รุงรุงรุงมารุงรุงไปเสร็จ โอเคครับอาจจะมีพักผ่อนกันบ้าง เกลือครั้งหนึ่งได้ครั้งหนึ่งเกลือครั้งหนึ่งได้ครั้งหนึ่ง ต่อไปครั้งที่6ครับครั้งนี้ก็การันตีแน่นอนครับว่าได้5ดาว1ตัวขึ้นไปแน่นอน ขอสัก2ตัวนะ ขอปู่ยามะแล้วก็กิมจอ ปู่ยามะกิมจอมา นิยาย ปู่ยามะ ยามาโตะเกนเลียวไซ มา โอ้โหลูบี้ ลูบี้เลยลูบี้ <laughs> อดีตหมายเลข6เนี่ยไม่มีใครอื่นแล้วครับคือลูบี้นะครับลูบี้นิยาย มันก็เป็นตัวละครที่ได้ใช้งานแหละในหอคอยนะได้ใช้งานแน่ๆแหละแต่ ความว้าวอ่ะความตื่นเต้นการมีอิมแพคเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีเนาะลูบี้ อีกตัวหนึ่งมา อีกตัวหนึ่งมา รุ้งมา รุ้ง รุ้งมา รุ้งมา skip นะครับ แถมไหมไม่แถมเหรอโอ้ย ได้ชินจิแล้วเคปจิแล้วลูบี้แล้ว กิมจอหลังตู้ขอกิมจอแล้วหน้าตู้อ่ะหน้าตู้ไปไหนปู่ไปไหนคิราคุไปไหนโอคิตาเกะไปไหนเนี่ยหน้าตู้ what มา กาชานี่มันก็น่ากลัวเหมือนกันเว้ย เอาจริงๆนะคือตัวละครหลังตู้มันก็มีเยอะเนาะ <laughs> หน้าตู้มีแค่3ตัวมันก็เสี่ยงเหมือนกันเนาะ หน้าตู้มา ปู่ยามะเนี่ยปู่ยามะนะมา ครั้งที่7นะครับปู่ยามะนิยายมารุ้งมารุ้งมารุ้งรุ้งมาปู่นะปู่นะรุ้ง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 มารุ้งรุ้งรุ้งไปเสร็จ โอเคขอบคุณครับ ปู่ยามะมา
ソウルソサエティを存続させるのが僕たちの仕事だからね。
เคียราคู่เหรอ โอ้โหดูว่าเคียราคู่ใหม่ คือเสียงอะเสียงผมจำได้นะว่าเคียราคู่อะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใหม่หรือเก่าสุดท้ายคือมันเคียราคู่เก่านะครับก็เป็นนิยายเก่าสีแดงนะครับ ก็ มันก็ดีแหละ ดีเหรอโจมตีไร้สังกัดแรงขึ้นอะ ก็ได้ใช้งานแหละนะแต่มันก็ไม่ค่อยจะว้าวนะครับคิราคูร่างเนี้ย โอเคตู้เดียวอีกแล้วครั้งที่8นะครับไอ้ครั้งที่7สิคิราคูนะครับ หลังตู้มาเยอะแล้วหน้าตู้หน้าตู้อยู่ไหนขอหน้าตู้ออกมาเถอะนะหน้าตู้อ่ะ ครั้งที่8นะครับครั้งนี้นะขอหน้าตู้เถอะนะหน้าตู้มาเถอะนะคิราคุโอคุเกะปู่ยามะยามาโตะเกนเลียวไซมานิยายมารุ้งมารุ้ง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 มารุ้งรุ้ง ไปเสร็จ โอเคขอบคุณครับ มานิยายปู่ยามะหน้าตู้มา เคปาจิอีกแล้ว <laughs> เคปาจิ2ตัว วัด เคปาจิ2ตัว อีกตัวนี้ แถมมา แถมมารุ้งมาแถมมา รุ้งมา ว้าวมาแล้วครับเนลครับซึ่งเป็นเนลของนิยายนะครับแต่ก็ยังไม่ใช่หน้าตู้ ยังไม่ใช่หน้าตู้เนลมาแล้วก็ถือคุ้มนะได้เคบาจิแล้วก็ได้เนลนะครับ แต่ก็ยังไม่ใช่หน้าตู้หน้าตู้อยู่ไหน <laughs> หน้าตู้อยู่ไหนกาชาที่มีหน้าตู้จริงมะเนี่ย ต่อไปครับครั้งที่9นะครับ ครั้งที่9ผมจะเปิดจนกว่าเหลือ 2,000 เพชรนะครับ น้องเขาให้ผมเปิดทั้งหมดก็คือ 3,000 เพชรนะครับ เฮ้ยไปเสร็จ โอเคขอบคุณครับโอ้โหอย่างน้อยๆก็ปฏิเสธ มาปูยามะ
最後に守りたいものを守れれば
ใครอ่ะ
御の字ってもんです。
ไม่คุ้นอ่ะอ๋อคิสึเกะคิสึเกะนิยายนะครับ ก็ดีแหละที่มันเป็นในตู้เนาะ เนาะตั้งแต่เปิดมานี่ยังไม่มีนอกตู้ออกมานะครับ ในตู้ล้วนๆเลยก็ถือว่าโอเคคุ้มนะ <laughs> อย่างน้อยก็ถือว่าดีนะครับที่ว่ามันออกในตู้ทั้งหมดเนี่ย เป็นนิยายทั้งหมดเลยเนาะ โอเคก็คุ้มส่วนหนึ่งนะ ครั้งที่10นะครับ ครั้งที่10แล้วนะหน้าตู้หน้าตู้ไปไหนปูเนี่ยปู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 นะปูยามานะปูนะวันพันแมนนะ <laughs> นะวันพันแมนไซตามะมานะมารุ่งมานิยายมารุ่ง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 ไปเสร็จ อุ้ย จอดับไอเซนมา3ตัว3ตัวแน่นอนครับปูคิราคุอุกิเกะมา ปู ออกกิมจอโอ้ราชาผมลืมคิดราชากิมจอเป็นราชาของเรา ฮอนโลใช่ไหมตอนที่เขากลายเป็นเอสปาด้ากลายเป็นอารันคาเขาก็กัดกินมาจน ได้รับฉายาว่าราชาใช่ไหมครับ กิมจอมาแล้ว อีก2ตัวมาแน่นอนเพราะไอเซตออกมามันการันตีเลย3ตัวแน่นอน เนวโอเคซับไม่เป็นไร อีกตัวหนึ่งปู่นะปู่หน้าตู้มา หน้าตู้ ปู่ เวท4 ดาว <laughs> นึกว่า5 ดาวเสียงมันคือปู่นึกว่า5 ดาว ปู่ คิราคุคิราคุคิราคุ นี่4 ดาวอีกแล้วนึกว่า5 ดาว <laughs> เมื่อไหร่เจ้าของจริงเนี่ยมา รุ้ง
やれることをやるだけだ。
โอคิดาเกะโอคิดาเกะโอคิดาเกะเย้มาแล้วครับหน้าตู้ตัวแรกครับโอคิดาเกะครับจูชิโร่นะครับมาแล้วโอ้โหรูปภาพโคตรสวยเลยฮะ โคตรสวยเลย มาแล้วครับโอ้โหโล่งใจ <laughs> โล่งใจครับหน้าตู้มาแล้วครับแถมกิมจอมาด้วยว้าวโคตรๆนะครับ กิมจอเนี่ยเก่งนะเก่งมากๆนะครับ รู้สึกโล่งใจเว้ย ว่าหน้าตู้มาแล้ว <laughs> แต่ยังไม่จบยังไม่จบนะครับปู่ยามะยังไม่มาครับ ปู่ยามะ ปู่ยามะ คือกาชาเนี่ยหลักๆนะครับผมคิดว่าหลายคนแหละนะมุ่งเป้าหาปู่เพราะปู่มันเก่งถ้าได้มาคุณจะลงในโหมดของ PVP ได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับ ครั้งที่11นะครับ รุ้งมาปู่ยามะมานิยายมา มารุ้งมา รุ้ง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  ไปเสร็จ โอ้เงียบโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับอาจจะมีพักผ่อนกันบ้างเนาะไม่เป็นไร ต่อไปครับครั้งที่12นะครับ เปิดกี่ครั้งวะ 3,000 เพชรเนี่ย12 ปูนิยาย ปูไซตามะวันพันแมนรุ่งมา ตัวเดียวอะไปเสร็จ อุ้ยพักนานไปแล้วพักนานไปแล้วอย่าพักนานอย่าพักนานพอนะครั้งต่อไปขอรุ่งมานะ ครั้งที่13นะครับโอ้เสียงจะหาย13น่าจะเปิดอีกครั้งหนึ่งครั้ง ปู่ยามะปู่ยามะรุ่งมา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  ไปเสร็จ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาสิเฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาสิยังไม่จบนะขอปู่อ่ะปู่ยามะ ครั้งสุดท้ายครับครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายนะครับเพราะ เพชรก็ถึงกำหนดนะเนาะเปิด 2,000 เปิด 3,000 เพชรนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ปู่ ยามะออกยากเหลือเกินปู่เนี่ยฮะ ปู่ ยามาโตะเกนเลียวไซชิ เงินคุนิมาขอเรียกชื่อเต็มๆนะครับ ปู่ยามาโตะเกนเลียวไซชิเงินคุนิปู่ยามาโตะเกนเลียวไซชิเงินคุนิรุ่งมารุ่งมารุ่งมารุ่ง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 ไปแซด <laughs> จบครับ จบกันครับโอ้โห4 ครั้งหลังเนี่ย เกลือล้วนเลยครับ4 ครั้งหลังเนี่ยโห หลังจากออกไอเซนมา แล้วก็ ยับเลยครับ โอ้โห โอ้โห <laughs> รู้สึกผิดเลยฮะ ก็อย่างน้อยๆก็ดีตรงที่ว่าการเปิดครั้งนะครับ ไม่มีเลยที่เป็นตัวละครนอกเลท ทุกตัวคือตัวละครในเลททั้งหมดนะครับถือว่าอันนี้ดีนะ ผมว่าบางคนอาจจะมีออกนอกลงนอกเลทบ้างเนาะแต่ผมเปิดให้ใน ไม่มีนอกเลทนะครับทุกตัวคือนิยาย ทุกตัวคือนิยายนะค่อนข้างจะแจ่มนะครับแล้วก็ตัวใหม่1ตัวแล้วก็ชินจิกับกิมจอได้ครบเลยครับ2ตัวเนาะ โอเคก็ถือว่าโอเคก็ได้อยู่เนาะแต่ผมค่อนข้างจะรู้สึกผิดตรงที่ว่า4 ครั้งหลังเนี่ยมันเกลือมากๆนะครับ ID นี้ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการเปิดกาชาของ ID หลักของผมเองนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ